กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยาก
มิงกะลาบา ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่หงสาวดีนะคะ และที่เห็นนี่คือเป็นคอสตูมที่ชาวพม่าสวมใส่กันอยู่ในปัจจุบันค่ะ
มิงกลาบาแปลว่าสวัสดีค่ะ วันนี้มาแบบภาษาพม่านะคะ ซึ่งวันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง จะพาไปทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์กว่า สี่ร้อยยี่สิบ รูป ในกรุงหงสาวดี ณ สาธารณรัฐ สหภาพเมียนมา วันนี้มีกิจกรรมพิเศษ ซึ่งทุกท่านได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญข้ามชาติ ตักบาตรร่วมขันกันก็ว่าได้นะคะ กับชาวเมียนมาค่ะ ณ วัดใจขวาย ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนพระพุทธศาสนา เปรียญธรรมชั้นตรี โทและเอก อันโด่งดังของพม่าค่ะ จึงมีคนส่งลูกหลานมาบวชเรียนธรรมะที่นี่กันเป็นจำนวนมากค่ะ
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วิทยาลัยสงฆ์นะคะ ในกรุงหงสาวดีนะคะ ขณะนี้เรารอที่จะเข้าแถวเยอะแยะเลยอะค่ะ เป็นประชาชนที่มาจากต่างจังหวัดที่เป็นชาวพม่า นักท่องเที่ยวชาวไทย แล้วก็พวกเราที่เป็นคณะที่เดินทางมาเนี่ยค่ะ มาร่วมใส่บาตรนะคะ เป็นเป็นการใส่บาตรช่วงก่อนฉันกลางวันนะคะ แล้วก็ที่วิทยาลัยสงฆ์เนี่ยนะคะ เป็นวิทยาลัยสงฆ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศพม่าค่ะ มีมีพระที่มาบวชหลายร้อยรูปมากเลยค่ะ และประชาชนก็จะเดินทางหลั่งไหลมาจากทุกจังหวัดเหมือนกันเพื่อมาเพื่อมาเอ่อสักการะมาเยี่ยมชมวัด แล้วก็มาทำพิธีใส่บาตรซึ่งถือว่าได้บุญเยอะมาก
เสียงสัญญาณระฆังเริ่มขึ้น พระสงฆ์เริ่มเดินมาเป็นแถวแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปร่วมทำบุญด้วยใจที่เบิกบานด้วยธรรมกันค่ะ วันนี้มีผู้ใจบุญทั้งนักท่องเที่ยวและชาวท้องถิ่น มาร่วมทำบุญใส่บาตรมากเป็นพิเศษ เข้าแถวเรียงรายเลยนะคะ แล้วก็มีข้าวสวยหม้อใหญ่ให้พวกเราพุทธศาสนิกชนได้ตักใส่บาตรด้วย
เรามาตักบาตรพระทั้งหมดในสี่ร้อยรูปนะคะ พระทั้งวัดในนี้นะคะ ดูจากจำนวนพระกับจำนวนคนที่มาใส่บาตรเนี่ยจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจาก ได้ทราบข่าวมานะคะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยพระที่นี่นะคะจะมีอาหารทานเป็นจำนวนน้อยมากบางท่านเนี่ยจะได้ทานข้าวกับน้ำแกงหรือว่าทานข้าวกับแค่แตงกวากับน้ำพริกเท่านั้นเองนะคะซึ่งจะแตกต่างกับพระที่ประเทศไทยอย่างเห็นได้ชัดเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดพระรูปไหนที่มาแรกๆแล้วอย่างที่พี่ได้เห็นกันนะคะพระที่นี่ยังเด็กๆกันอยู่ทั้งนั้นเลยนะคะเนื่องจากประเทศพม่าเนี่ยเป็นประเทศที่ยากจนมากเออเวลาคลอดลูกมาเขาไม่มีอะไรเขาก็ให้บวชเป็นพระซึ่งจำนวนพระเนี่ยจะเยอะมากเพราะฉะนั้นนะตอนนี้นะคะถ้าเกิดเรามีจิตศรัทธาทำบุญได้เนี่ยเราก็มาทำบุญที่นี่ดีกว่าค่ะเพราะว่าความต้องการเขาเนี่ยคือเป็นความต้องการจริงๆเขาไม่ได้ต้องการอะไรที่มากไปกว่าต้องการแค่ของทานไปวันๆเท่านั้นเอง
พระเยอะมากๆเลยนะคะยังหางแถวยังอยู่อีกไกลค่ะเพราะฉะนั้นประชาชนก็จะช่วยกันตักบาตรให้เขาค่ะ คณะของเราแล้วก็ประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวที่ได้แวะมากรุงหงสาวดีในวันนี้ได้ทำบุญตักบาตรเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้พระสงฆ์กำลังฉันภัตตาหารเพลอยู่ค่ะทีนี้จะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่สำคัญเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วตั้งแต่ตอนที่เราตักบาตรนะคะว่าที่กรุงหงสาวดีที่วิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้มีพระจำนวนมากที่สุดค่ะแล้วประชาชนที่เป็นชาวพม่าหรือว่าคนที่สามารถจะพูดภาษาพม่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติแต่ศรัทธาในพุทธศาสนาเนี่ยได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนวิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้นะคะอย่างเมื่อกี้จำนวนพระเกือบห้าร้อยรูปนะคะเพราะฉะนั้นอาหารที่ที่ประชาชนจะต้องมาถวายเพื่อให้ท่านได้มีพละ พลานามัยที่ดีศึกษาพระพุทธศาสนาสืบสานต่อพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญมากดังนั้นก็ทุกคนที่เป็นคนไทยเองนะคะและชาวต่างชาติก็จะทราบค่ะก็จะได้แวะมาที่นี่เพื่อว่าได้โอกาสทำบุญใหญ่นะคะ
องค์ใหญ่ๆก็คือรอยเท้าขององค์แรกกับกุสันโธ เล็กไปโกนาโคงกัสสปะและโคตมะ และเชื่อถือว่านะครับรอยเท้าขององค์ที่ห้าพระศรีอริยเมตไตรก็ไปทับที่เชียงใหม่ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับมีรอยเท้าของสัมมาสัมพุทธเจ้าศาสนาพุทธของเราจึงกราบไหว้พุทธบาทร้อยแปดมงคลก็คือสาเหตุนี้ครับอันนี้ก็คือที่เป็นร้อยแปดมงคลครับสามโลกครับโลกสวรรค์โลกมนุษย์และชั้นภูมิศาสตร์ครับสามโลกครับ
หลังจากที่มีโอกาสได้ทำบุญตักบาตรณวิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปพูดคุยกับไกด์ชาวท้องถิ่น ผู้มีอัธยาศัยดี และพูดไทยได้คล่องทีเดียวค่ะ
นี่คุณทรายหาดนะคะ เป็นชาวพม่าแล้วก็เป็นเรียกว่าจะเรียกว่าไกด์ก็คงไม่ถูกเพราะว่าเธอแกเป็นคนที่มาถ่ายทอดเรื่องราวท้องถิ่น ไปที่ไหนก็เริ่มมีคนพูดภาษาไทยได้มากขึ้นนะ
อ่าใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือหลักๆคนไทยมาเที่ยวตรงนี้เยอะมาก
ค่ะ
นะครับอ่าปัจจุบันนะครับในระยะประมาณสักห้าปีนี้คนไทยมาเที่ยวในประเทศพม่านี้เป็นอันดับหนึ่งเลยครับ
อ๋อแล้วเพราะว่าตอนนี้พม่าเปิดประเทศแล้วด้วยเนาะเหมือนที่พวกเรามาทุกอย่างสะดวกสบาย
อ่าใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
แล้วก็ปลอดภัยไร้กังวลทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ครับอันนี้ก็น่าดีใจอย่างหนึ่งสำหรับคนพม่าก็คือว่าพม่านี้เวลาไปไหนมาไหนก็แล้วแต่เพราะว่าการจี้การปล้นการลักการขโมยอันนี้นี่ก็แบบว่าวางใจได้เพราะว่ามี
อืม
อ่าน้อยมากกว่าจะเจออย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะวิถีชีวิตหรือว่าคุณภาพชีวิตของเราจะดีขึ้นไหมในประเทศอย่างประเทศปิดมาก่อนอย่างพม่าเราอะค่ะ
อ๋ออ่าหมายถึงว่าธุรกิจเศรษฐกิจใช่ไหมครับ
ค่ะคือว่าอย่างเอาประชาชนว่าเรารอคอยอะไรกับการเปิดสู่โลกกว้างเงี้ยประชาชนที่คิดว่าได้ได้ประโยชน์กลับมาค่ะ
ก็ อ่า ก็มีหลายสิ่งแล้วครับที่ว่าอ่ารอคอยเช่นว่าอ่าเกี่ยวเรื่องการเงินก็แล้วแต่การเมืองก็แล้วแต่และหลังจากนั้นวิถีชีวิตก็แล้วแต่ก็มีหลายๆอย่างครับ
เราค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วคุณภาพชีวิตเราจะดีขึ้นไหมอย่างเช่นมีอาชีพมากขึ้นไหม
อ๋อถ้ามีคนนักลงทุนต่างๆคนนี้มาลงทุนตรงนี้เยอะๆก็คือว่าอาจจะมีชีวิตดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับก็จะมีงานเยอะขึ้นเยอะขึ้นต่างๆพวกนี้ครับรายได้ก็จะดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้ในสหภาพเมียนมานี้ก็มีโรงงานไม่เยอะเท่าไหร่และหลังจากนั้นก็ประชากรก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ทำงานมานะครับเงินเดือนก็ยังไม่เยอะเพราะว่าพม่านับถือศาสนาพุทธทั้งหมดประมาณสัก
ค่ะ
แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากร เวลาพม่า เข้าวัดเข้าวาเขาจะเคร่งครัดทางศาสนาอันนี้ก็อย่างหนึ่งครับ
อืม ค่ะ
ศาสนานี้ผมคิดว่าไม่น่าจะเปลี่ยนแต่สำหรับคนรุ่นใหม่บางคนก็ไม่ค่อย เคร่งครัดทางศาสนาพุทธละเหมือนแบบถ้าเราไปวัดวาอารามถ้าเป็นอย่างนี้เรื่อยๆก็คิดว่าจะดีเช่นว่าพ่อแม่ต่างๆพวกนี้พาเด็กๆและหลังจากไปวัดวาอารามไปสวดมนต์คนที่อายุประมาณสักสี่ขวบห้าขวบหกขวบเขาก็สวดอิติปิโสได้ละ
อืม
เพราะว่าคนพม่านี้เขาจะ
อ๋อ
ฝึกให้เด็กๆพวกนี้
เหมือนปลูกฝังตั้งแต่เด็ก
ปลูกฝังไว้นะครับแต่บางคนบางคนคนรุ่นใหม่บางคนก็วัดวาอารามก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
ๆอืม
ก็ว่าเหมือนแบบ ต่างต่างชาติเข้ามาหรือไม่ใช่ก็คือมันแบบเจริญขึ้นมีครับ
มีวัตถุมีเรื่องวัตถุ
วัตถุนี้ไม่มีครับครับ
วัตถุนิยมเหมือนเรากลัวอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีครับวัตถุนี้
ทางบ้านเราเรากลัววัตถุนิยม
ประมาณนี้ไม่มีแต่ว่าคือเขาจะมีเช่น ธุรกิจเศรษฐกิจดีขึ้นก็จะมีห้างต่างๆและหลังจากนั้นเด็กๆก็เขาจะ
อืม
ส่วนมากก็จะไปห้างถ้าปัจจุบันนะครับ คนจะไปไม่ค่อยไปเดินห้างจะมาวัดวาอารามเยอะกว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ครับ
อ๋อโน เหรอเดี๋ยวนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นเรื่องที่น่าน่าภูมิใจนะคะ
ครับ ครับถ้าเก็บไว้ได้ก็นะก็จะดีอยู่
จะดี
นะครับ
ขอบคุณคุณสายหานมากๆเลย
เรื่องราวของการเดินทางมาในสถานที่ของพลังศรัทธาของความเชื่อของพุทธศาสนิกชนที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานทำให้เราทุกคนต้องมองย้อนกลับไปพิจารณาตัวเองว่าวันนี้คุณทำดีแค่ไหนช่วยกันสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไว้ดีหรือยังถ้ายังหาคำตอบไม่ได้วันนี้ลองมองประเทศเพื่อนบ้านของเราที่ยังคงงดงามด้วยวิถีชีวิตและวัฒนธรรมอันงดงามและน่าชื่นชมค่ะ สำหรับในวันพรุ่งนี้เราจะไปปิดท้ายเรื่องราวดีๆในการเดินทางมาเยือนประเทศพม่าว่าควรเรียนรู้และเข้าใจอย่างไรเพราะในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้านะคะพวกเราจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนกันอย่างเต็มตัวมาเตรียมพร้อมและปรับความคิดความเชื่อความศรัทธาของการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณสายการบินบางกอกแอร์เวย์สผู้สนับสนุนในการเดินทางครั้งนี้และขอขอบคุณเมียนมาเซ็นเตอร์ผู้อำนวยความสะดวกในการเดินทางในประเทศพม่าค่ะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในการเดินทางท่องเที่ยวประเทศพม่าได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์สองห้าสามแปด
อย่าแพ้ใจตัวเรา
หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เมียนมาเซ็นเตอร์ ดอท คอม ค่ะ
คำตอบมีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ ชีวิตไม่สิ้นหวัง